คุณเคยสังเกตไหมว่าผู้สูงอายุในบ้าน พวกเขามีขาที่ผอมมาก จริง ๆ แล้วขาของผู้สูงอายุที่ผอมลง ไม่ใช่เพราะพวกเขาผอม แต่เป็นเพราะขาของพวกเขาเริ่มเสื่อมสภาพ กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกและขาของพวกเขาลดลงมาก ดังนั้นขาของพวกเขาจึงผอมลงเรื่อยๆ ถ้าคุณเคยมีต้นขาที่แข็งแรงมากในวัยหนุ่มสาว แต่เมื่ออายุมากขึ้น คุณพบว่าขาของคุณผอมลงเรื่อยๆ คุณต้องให้ความสำคัญ ถ้าคุณไม่เริ่มให้ความสำคัญกับการฝึกกล้ามเนื้อขา คุณจะพบว่าหลังจากนั่งยองแล้วคุณจะลุกขึ้นไม่ไหว คุณต้องใช้มือดันเพื่อช่วยลุกขึ้น และในกระบวนการลุกขึ้น ขาของคุณจะสั่น ยืนไม่มั่นคง และคุณจะพบว่าเมื่อเดิน ขาของคุณไม่มีแรง ความสมดุลก็แย่ลง เดินไม่มั่นคง เราสามารถฝึกเพื่อให้ขาของเรากลับมาแข็งแรงได้ไหม คำตอบคือได้แน่นอน แต่คุณไม่สามารถทำแค่การยืดเส้นง่ายๆ หรือเดินเล่นหรือเต้นแอโรบิก มันไม่สามารถเพิ่มกล้ามเนื้อขาได้ ถ้าคุณต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อขาจริง ๆ คุณต้องทำการฝึกต้านทานขา เพราะการฝึกต้านทานเป็นการออกกำลังกายที่เพิ่มกล้ามเนื้อได้มีประสิทธิภาพที่สุด โปรดกดหัวใจเล็ก ๆ ให้ฉัน ฉันจะแชร์วิธีการฝึกต้านทานขาให้คุณ มาเลยลุง คุณถือสิ่งนี้ก่อน ใช่นี่คือสิ่งที่ฉันซื้อมาสำหรับการฝึก มันเรียกว่าวงต้านทาน ไม่แพงเลย ใช่เราจะหนีบมันไว้ ตอนนี้ใช้มือทั้งสองข้างหนีบเข้ามา ใช่ดีมาก หนีบเข้าไปจนรู้สึกว่าขาทั้งหมดสั่น ไม่เป็นไร ค่อยๆ ปล่อยออก ใช่ทำซ้ำ หนีบเข้าไปแล้วปล่อยออก คุณทำซ้ำการเคลื่อนไหวนี้ทุกวันก็พอ การเคลื่อนไหวนี้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องฝึกการเคลื่อนไหวอื่น ทำสามเซตต่อวัน แต่ละเซตทำสิบห้าครั้ง ในขณะที่ทำ คุณจะรู้สึกถึงแรงที่กล้ามเนื้อสะโพกด้านในและต้นขา และน่อง หลังจากทำเสร็จ คุณสามารถลองเดินดู คุณจะพบว่าขาของคุณมีกำลังมากขึ้น การทรงตัวและความมั่นคงดีขึ้น ต่างจากก่อนหน้านี้
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมวงต้านทาน หนีบไว้ที่ด้านในของต้นขา จับไว้ที่ด้านบน ออกแรงที่ขา ทำการหนีบขา จนกว่าจะหนีบไม่ไหว หยุดไว้หนึ่งวินาที ค่อยๆ ปล่อยออก ในขณะที่ทำการเคลื่อนไหวนี้ คุณจะรู้สึกถึงแรงที่ด้านในของต้นขา ทั้งสะโพกด้านนอกและน่องออกแรง คุณแค่ฝึกการเคลื่อนไหวนี้ทุกวันก็พอ ไม่ต้องฝึกการเคลื่อนไหวอื่น เพราะการเคลื่อนไหวนี้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ทำวันละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ทำ สามถึงสี่ เซต หลังจากทำเสร็จ คุณจะรู้สึกถึงความสบายที่สะโพกขาและเอว มันจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้ โรงงานขายตรง นี่คือวงพิลาทิส ตอนนี้โรงงานของเรามีกิจกรรม สั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีถึงบ้าน รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ